สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้นำเทคนิคนะครับการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ ก็ได้รับความสนใจนะครับจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากด้วยหลักการและประสบการณ์จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่เข้าใจนะครับเกี่ยวกับระบบการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับและได้นำรถ Ford Everest คันนี้นะครับได้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ทำการออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Ford Everest คันนี้นะครับเดี๋ยวตามมาชมของผมเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Ford Everest คันนี้นะครับตามมาชมเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้เลือกแผ่น damp ของ Calibrate นะครับที่ทนความร้อนได้สูงและความยืดหยุ่นตัวได้ดีเห็นไหมครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราใช้ตัว Enforcement นะครับตัวนี้นะครับรีดเพื่ออะไรครับเพื่อให้แผ่น damp นะครับกับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีนะครับเห็นไหมครับว่าการเก็บงานการไวสาย เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการยึดนะครับเจ้าตัว network นะครับหรือตัวแยกเสียงเห็นไหมครับยึดอย่างแน่นหนาป้องกันการสั่นคลอนในการวิ่ง นะครับ และทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการเสริม spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น นะครับวันนี้นะครับทางลูกค้านะครับเจาะจงนะครับได้เลือกลำโพง MidRange นะครับเป็นของ Power Base นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ ดูด้านบนนะครับเทให้ตากล้องด้านบนนิดนึงนะครับ นี่นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้น นะครับและทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการเสริม Extra Link นะครับตรงหน้าดอกตรงนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Ford Everest คันนี้กันเลยนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการ modify ตู้นะครับผมในรถ Ford Everest นะครับผมท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราใช้วัสดุนะครับวัสดุซับเสียงในการ modify ตู้นะครับ2ชั้น นะครับผมเห็นไหมครับและการเก็บงาน นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วส่วนด้านนี้ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับเป็น sub เดิมนะครับที่ติดมากับรถ Ford Everest นะครับเราได้ modify นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้เสียงเบสนะครับแน่นๆนุ่มๆที่อยู่ด้านหลังนะครับลอยห้องผู้โดยสารนะครับเรามีเทคนิคในการโมและใช้วัสดุพิเศษนะครับผมในการโมตู้ นะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงในรถกันเลยนะครับ
หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งนะครับเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมชุดหน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และลูกค้าท่านนี้นะครับที่ขับนะครับรถ Ford Everest คันนี้นะครับอยากได้เสียงรายละเอียดดนตรีนะครับออกแล้วคมเวลาฟังนะครับในรถนะครับผมรายละเอียดดนตรีออกครบถ้วนนะครับ ท่านผู้ชมครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับจัดให้กับลูกค้าท่านนี้นะครับเป็นตัว processor นะครับหรือตัว DQ ของ Pioneer นะครับเราพูดถึงเจ้ากล่อง DQ ตัวนี้นะครับเราได้เก็บงานนะครับอยู่ใต้เบาะนะครับฝั่งคนนั่งด้านนี้นะครับ เราพูดถึงนะครับเจ้าตัว DQ นี่ครับในการทำงานตรงนี้นะครับเราเอาสัญญาณจาก front นะครับผมมาเข้ากล่องตัว DQ และการประมวลผล นะครับและการวิเคราะห์เสียงนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับภายในห้องผู้โดยสาร นะครับผมรายละเอียดของดนตรีนะครับออกมานะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะทีเดียวเลยนะครับ และทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ได้เพิ่มครับมีเทคนิคใหม่ๆหรือว่าการวัดค่าพารามิติกก็ดีนะครับหรือตัววัดค่า RTA ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับในการวัดค่านะครับในห้องผู้โดยสารนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งด้านหน้าหรือด้านหลังก็ดีรายละเอียดเสียงดนตรีนะครับฟังครับก็จะเพราะนะครับไม่ใช่ว่าด้านหน้าเพราะด้านหลังไม่เพราะอันนั้นไม่ใช่นะครับคือเราเพราะทุกๆจุดเราถึงมีการวัดค่าพารามิติกตัวนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านนะครับเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงนะครับในการวิเคราะห์นะครับเจ้าตัว DQ ตัวนี้นะครับ ของ Pioneer นะครับตามมาฟังเลยนะครับ
I know you need a friend, someone you can talk to, who will understand what you're going Through. When it comes to love, there's no easy answer. Only you can say what you're gonna do. I heard you on the phone. You took his number, said you weren't alone, but you'd call him soon.
หลังจากที่ทุกๆท่านนะครับได้ฟังพร้อมผมใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่ารายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับผมในห้องผู้โดยสารนะครับ ออกมานะครับ ฟังแล้วค่อนข้างสบายหูนะครับผมเพราะอะไรครับ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้นะครับ ได้ทางทีมงานโอฮอนซาวด์ได้เพื่อครับทำการเปลี่ยนลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับผมและทำการเปลี่ยนนะครับ หรือว่าเพิ่มเติมเจ้า processor ก็ได้เรียกว่าเพิ่มเจ้า processor เข้าไปดีกว่านะครับเพื่ออะไรครับตัวนี้เพื่อการวิเคราะห์นะครับ หรือว่าการประมวลผลจาก front เรานำสัญญาณเข้ามานะครับ และทางทีมงาน OverhronSound ได้ด้วยครับ เราได้มีการวัดค่า parametric นะครับหรือตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เมื่อสักครู่ที่ผมเปิดฟังนะครับเห็นไหมครับ การวัดค่าต่างๆ ที่เราได้เซตไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามจุดต่างๆ เห็นไหมครับ ฟังรายละเอียดดนตรีนะครับ ฟังบรรยากาศเพราะมากทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมนะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับ งานติดตั้งดีๆนะครับเหมือนลูกค้าท่านนี้นะครับ ที่นำรถ Ford Everest มาให้ทีมงาน OverhronSound และเพื่อทำการติดตั้งนะครับผมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ